วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาที่ศาลาเหมือนทัพวัดชมนิมิตร ซอยสุขสวัสดิ์ 74 ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พิธีสวดอภิธรรม ดร.อานนท์ เหมือนทัพ นายกสมาคมยิงปืนพระประแดง ผู้บริหารสนามไดร์ฟกอล์ฟ สุขสวัสดิ์ 76 อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลัดหลวง อดีตผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลัดหลวง คืนที่ 4 โดยมีสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนราชประชาสมาสัย ฝ่ายมัธยมศาสตราจารย์ ดร.วรเดช จันทรศร ราชบัณฑิต ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมพร้อมนักการเมืองผู้บริหารบริษัทพนักงานห้างร้านประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยมีลูกๆและภรรยาพร้อมเพื่อนๆให้การต้อนรับ
ชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจสังคหิเตนะสังคหิตังสัมปโยโกวิปัสโปคารปัญญาติสมยวิมุตตุปะธัมโมปริหะนะกัมโมอปริเตสรมุลาเยวาปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจ
สังฆัง
มังสารนังคัจฉามิ
ธัมมัง
นาเรื่องปุพพบัญญัติอันเป็นส่วนของพระพิธรรมปิฎกซึ่งเป็นหนึ่งในสามของคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าพระไตรปิฎกเพื่อเป็นการประคับประคองฉลองศรัทธาของญาติโยมอันเกิดจากการฟังธรรมจนกว่าจะยุติที่อาตมาภาพได้เชิญมาตั้งต้นนั้นว่าพระบัญญัติจมูกลิ้นกายใจหกอย่างนี้เป็นเครื่องตอบภายใน
รูปังพุทธัง ถูวางไว้บนพระภูษาโยครับวางไปแล้วก็ลงเรือไว้ก่อนนะครับ
มี
เดี๋ยวเรียนเชิญ ถวายเงินการเทศนะครับเงินการเทศกลับด้วยกันนะครับ สาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
โตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิ วิวาจันตุสาปะวันโนสุขังภาสุขีติภายุโกภวะอภิวะตนาจะเมเปตานะทากินังกาจาปริเตวนานตังเปตานามัตตา ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ